gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding you think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it though. Yo. you gotta take it slow you can't be a pro no, not your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make a move i'm gonna make it soon i don't do it cause it's what i to fucking do เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินด,ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมสติ k เทนะครับอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือตอนแรกจะเป็นคิวของโซเบตนะครับนอกจากมีน้องเขาขอมานะครับอันนี้ก็ใจเย็นๆนะครับน้องอยูเพิ่งแบบพี่กูขอทำไมไม่เล่นวะเออจริงๆผมเล่นแล้วนะครับแต่ว่าไปเจอตัวหนึ่งนะครับโหดมากนั่นคือเจ้าฮัสซัมนะครับมันโดนบัฟมาเออเนี่ยเดี๋ยวขึ้นสกอร์ให้ดูนะครับผมเล่นมา2 3สตาเนี่ยคือชนะลวดเลยนะครับเพราะฉะนั้นติดใจติดใจนะครับก็เลยเอามาทำคลิปซะเลยเออ น้องก็ดูเอาไว้นะครับเผื่ออาจจะเปลี่ยนใจจากโซเบตมาซื้อฮัทซัมแต่ตัวนี้ต้องเป็นฮัทซัมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเหรียญกับไอเทมจะขึ้นไว้ให้นะครับเพราะว่าฮัทซัมเนี่ยบัฟสกิลหนึ่งมานะครับบุลเลตพันถ้าเป็นสไต์เนี่ยไม่บัฟนะครับบอกก่อนเออเผื่อใครเข้าใจผิดนึกว่าสไต์ก็บัฟไม่บัฟนะครับบัฟแค่ฮัทซัมอืมเพราะว่าเพจโปกเกมอนประกาศนะครับไอข้อมูลที่ผมจะขึ้นเนี่ยเป็นมาจากเพจโปกเกมอนเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมฮัสซัมเนี่ยเอ้ยชิบหายแล้วะอะไรแกบอกฮัสซัมเนี่ยอาจริงๆเล่นต้องรอจังหวะนิดหนึ่งนะครับเป็นตัวระยะที่ไม่ค่อยถึงขนาดนั้นนะมันจะไม่เท่าเจ้าสไต์นะครับเออถ้าใครที่เล่นสไตน์ช่ำๆเนี่ยมาเล่นฮัสซัมอาจจะไม่ช่ำขนาดนั้นก็ได้นะเพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้นะเพราะว่าจริงๆ ไอตัวฮัตซัมเนี่ยผมเล่นสไตล์ได้ดีกว่านะครับสำหรับผมนะเออแต่ว่าก็เล่นฮัตซัมได้อยู่โอเคตอนนี้ได้สกิลหนึ่งมาแล้วนะครับสกิลหนึ่งถามว่าบัฟอะไรนะครับสกิลหนึ่งจะบัฟลดคูลดาวนะครับแล้วก็ดาเมจเพิ่มขึ้นเออตอนนี้เขาไม่บวกกันเอ้าบวกเดี๋ยวมันจะบวกไม่บวกเนี่ยเออเดี๋ยวผมจะใช้สกิลสองในการลดนระยะเข้าไปนะโอ้โหโด้วยเหรอแย่เล่นหน่อยเ<ด>อ้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเยอะเยอะเยอะเกิน พี่จะ,จะมากระทืบผมให้ตายเลยเหรอครับพี่พี่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวล <No. S 1> จะรัดจะรัดก็ไม่ได้โอ้ยโอ้ยไปทําบุญมายังไงโอ้โหโมันไอสกิลลมมันนี่คือตัวเพิ่มความเร็วอุ้ยหลบหลบเราจะไม่กินนะปล่อยเพื่อนกินไปเดี๋ยวเราไปดูดเลือดเอานะครับสกิลบูเลตพันเนี่ยถามว่ามันดีไงนะครับที่บัฟบ ดาเมจเพิ่มแล้วก็ลดคูดาวมาบุลเลต์ร้านนะครับเวลาเราใช้สกิลแล้วก็ต่อยแบบเนี้ยครับแบบเมื่อกี้อ่ามันจะดูดเลือดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทําให้ตัวเนี้ยมันมีความยืดยือได้นะครับเมันเลยเป็นตัวที่อึดพิถนนะครับแล้วก็มีความแรงเพิ่มเข้ามานะครับเอออาจจะไม่ได้แรงแบบว่าเหมือนวิวิกัละยาโมะไม่ได้แรงเหมือนเจ้าสไตน์นะครับเออแต่ว่าจะพูดว่าไงยือได้เลยเออสองหนึ่งก็ไหวนะครับถ้าเล่นดีๆนะ เออถ้าแบบกดตีได้ธรรมดาไอ้กดตีได้ทันอะไรแบบนี้ยเออเพราะว่าสกิลหนเสร็จเราต้องกดตีนะครับอันนี้คือสําคัญเผื่อใครงงนะครับก็ท่องไว้นะครับสกิลหนตีสกิลหนตีเนี่ยผมสกิลหน่งแต่ว่าไม่ได้ตีชิบหายเลยนะอันนี้ต้องหลบก่อนเออถ้าสกิลหนได้ตีมันจะดูดเลือดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทําให้ยื้อยื้อไหวนะครับเดี๋ยวผมขอเล่นกับเพื่อนโดดรถไา โอ,โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้หติดท่าเบิร์นด้วยนะครับชิบหายแล้วมันไม่ใช่ท่าเบิร์นเป็นพาสซีนะครับพูดผิดพูดผิดโอเคขอดูเลือดหน่อยเพื่อนเด,เดี๋ยวอยากได้เวฟตรงกลางเนี่ยเอาจริงๆผมไปเล่นบนก็ได้นะเออแต่หมั่นไส้สองเทพเนี่ยโอเคผมได้นะเมื่อกี้เดี๋ยวไปหาที่ดังดีกว่าไปหาข้างบนจะดังได้ไหมเออเรียกว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างหิวนะอยู่คิวด้วย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับอืเดี๋ยวไปเล่นข้างบนหน่อยดีกว่าคัสซัมเราเล่นห้าวด้วยไหมอยากลองห้าวดูมาอ้ยเดี๋ยวสามคนเลยเหรออุ้ยอุ้กระตุกกระตุกโอ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยโอ้หเอฟโซเชี้ยไม่ไหวอ่ะมันกระตุกทุกคนเน็ตส้มเออโคตรแย่เลยนะครับมากระตุกจังวะกระโดดเข้าไปบวกด้วยไงโอ้โหตายฟรีเลยนะครับผมเออ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับฟาร์มไปต่อต้นเกมนี่เรายังพอเสียได้นะครับแต่เสียบัฟไปให้แอปโซด้วยชิบหายแล้วอันนะี้โอเคหลบมาแล้วก็ตีต่อนะครับสกิลหนึ่งแล้วก็กดตีนะครับอย่าลืมนะคอมโบนี้ส่วนสกิลสองกดตีก็ได้นะครับอืมเพราะสกิลสองนี่เป็นสกิลที่อ่าผมไม่ชหมนนะแต่ว่าเวลาผมเล่นสไตล์เนี่ยก็สองเข้าไปแล้วกดตีอุ้ย,ยเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวจะหลบนะเมื่อกี้หลบไม่ทัน ตอนนี้เราก็มีหัวนติแล้วนะครับพร้อมเล่นสุดๆโอ้ยเพื่อนเราตายเรียบเลยว่ะเดี๋ยวจะหนึ่งหนึ่งกับแอปโซก็กลัวข้างบนไอ้กลัวข้างล่างมันลงมาขึ้นมาช่วยพูดอะไรพูดอะไรวะโอเคนะป้อมแตกเรารอสวนเราก็ได้นะครับจริงๆเกมนี้ถ้าป้อมแตกไวเนี่ยไม่ต้องซีเรียสน,นะครับเรารอสวนอย่างเดียวแล้วผมเคยเจอแบบพวกงองแงป้อมแตกป้อมเดียวทิ้งเลยอะไรแบบนี้นะครับเอาจริงมันรอสวนได้นะครับผม อยู่ที่ว่าฝั่งนู้นเขาจะเอ้ามันไม่สนใจผมวะเดี๋ยวผมไปดังด้วยที่ไอเทมถือของผมนะครับถ้ายิ่งดังจะยิ่งตีแรงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับดังแม่มซะเลยนะครับเพื่อที่ได้ตีแรงขึ้นเดี๋ยวเราไปปิดหลังดีไหมเล่นมิไรลดอนแม่งเลยมิไรลดอนจะได้หลูเ่เลืองไปอยู่ไหนมิไรลดอนโดดเอ้าไปโดนโหโหชิบหายละ โอเคสัตว์มีไหลดอนอันติเข้าไปปุ๊บหนีไหลดอนตายดันโฮโอสัตว์เอ้โหผมตีกระแมงไม่เป็นไรยังทันอยู่ยังไงซิยังไงซิได้ไหมโอเคเรียบร้อยนะครับกบเทพได้ไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ้าแม่งไม่ให้ดังเออน่าจะไอ้นี่ก่อนนะครับไม่เป็ไรเดี๋ยวผมฟาร์มเล่นไปเพราะว่าอ่าน,านั่นผมเวลาจะพูดเลยครับเขาน่าจะเกิดทันมากันแล้วนะครับโอเคจูปิเตอร์ตายไปนะครับไม่ใช่จูปิเตอร์จูไนเปอร์อะไรสักอย่าง ตายไปครับอ่ะตอนนี้ก็โดดหนเฮ้ยโอ้โหวิ่งไหวยังวะเดียววิ่งเร็วเกินไปแลละเดี๋ยวอันนี้โอ้ผมอยากได้นะจะปล่อยให้เขาไปดีกว่าวะคือตอนนี้ผมยังไม่กล้าวัดกับโฮโอเท่าไหร่นะครับเออเนื่องจากเพื่อนแม่งเยอะด้วยแหละนันไงชิบหายละเอออ,อีพึ่งพูดไม่ทันขาดคำเพื่อนไม่เกลยเอะเดี๋ยว,วดูโ,โอกล้าโซนให้นะครับกล้าโซนให้มีไรดอนเนี่ยแล้วกูจะเล่นยังไง แล้วเพื่อนเราก็ไม่ค่อยจะเอาเท่าไหร่นะครับเออแบบถ้ากาเบียสโดดไปให้อะไรเงี้ยผมเอานะเอาจริงเดี๋ยวมันเล่นกันแล้วข้างล่างเอา้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใครเนี่ยแจมแมมเซยนะครับโอเคตาน,นี้ผมไม่ค่อยได้ทําอะไรเลยวะ่ะเดี๋ยวขึ้นไปกันบนให้ละกันให้เพื่อนเล่นล่างไปนะครับจริงจริงผมอยากฟาร์มให้มั่นใจก่อน,นครับว่าเราจะาไหวกับฝั่งตรงข้ามนะครับอืมแล้วก็ามาดังด้วยเพื่อเอา เออเอาดาเมจใช่ใช่ผมมีน่าจะดัมเบลนะครับที่ดังแล้วเพิ่มดาเมจนะอ่าเป็นพาสซีของดัมเบลเดี๋ยวเดี๋ยวเจอตัวใหม่วะขึ้นไปซัดมันหน่อยดีกว่าวะเออเอาจริงมีคนบอกผมอยู่นะครับว่าตัวใหม่โหดแต่สำหรับผมมันก็เงนันเงันเดี๋ยวรอมันเลยยินรอมันเลยมาดีมาดีโหดไม่ใช่เหรอไอ้โหดไม่ใช่เหรอไต่ไม่โดนด้วยอหรอ, <c oughs> อ,อ,อมาดีมาดีไปไหนมาดีมาดีมาดี มาดิให้สองให้สองแต่ตามไม่ทันนะเดี๋ยวเฮ้ยผมสู้ได้ไนี่เอาจริงหูหูหูดูแอปโซยังไม่ไหวครับผมบอกเลย ừ, กระโดดไม่ได้ด้วยได้ไอ้นกมึงจำคำกไว้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุย้ยโดนตันผมว่าจะล่อตัวใหม่แต่ว่าขอดูดเลือดก่อนนะครับบุลเลต์ันนี้ดูดเลือดแรงแล้วเอาจริงเออเมื่อกี้แอปโซนี่ต้านแรงกว่านี้นี่มันฆ่าผมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะรอพี่เพื่อนเนี้ยตีแล้วหนีก่อนเออขอโทษพี่ปล่อยผมไม่เถอะเขาจเจาอันนี้เหรอเอเลจิสายฟ้ามันชื่ออะไรอนะไม่รู <c oughs> เ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ชายใจเย็นอยู่สองเลยเหรอ,อเพื่อนผมไม่มีใครมาเลยนะข้างบนเนี่ยโอเคผมปล่อยเลยแล้วกันเขาผมจะลงไปข้างล่างอับเขานะครับลงไปหาเล่นฮัลโหลทำอะไรอยู่เจิเจีย ปล่อยเขานะเขาบินหนียังไงแม่งก็เร็วกว่าเยอะเลยเฮ้ยล็อกกอนโอ้ยเยอะวะ่ะแมวคา,าแมกนิดสตันอเอา้าสตันได้เย่ะมากเลยครับผมก็เลยไม่อยากเล่นกับคาแมกเ่าหร่นะเออเดี๋ยวแม่งโดนตันเดี๋ยวโดนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผม,มจะรักไก่ซะหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมในความคิดของผมเขาน่าจะไปโซนเลยคอนซ่ากันนะโอ้เยอะวะ่ะชิบหายแล้วต้องสู้มิเนีย ขอขามีไรดอนทสักตัวได้ไหมเออโนเนียเลยจังหวะนี้โนเนเนปาลโน,นเนเนปาลยังไงยังไงซียังไงซีโหโอ้โหไม่ไหววะกาเบียแตกไปแล้วนะครับผมทิ้งเลยผมทิ้งเลยเออ,อย่าตามผมมเป็นกดบินว่ะโอ้โหจวบยังไงดีอะทุกคนเช็ยติดเบิร์ผมต้องสวนแล้วอ่ะจังหวะนี้ผมจะสวนมามากระโดดหลบไปดูดเลือดคลิปมา มาดิโหยังไงยังไงอย่าหนีนะอย่าหนีนะอย่าหนีนะขอร้องหูกบเทพเทพจริงวะมันได้ที่พอดีนะผมเลยได้เกาะก็เลยพอสู้โฮโหไหวนะครัุึยใครโดดมันเนี่ยไอ้คาแมกไอ้ฮีกูจะดังเลยสั์ได้กูดังเหอะมนตีจนเกาะหมดแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ดังสีเขียวมันอึดด้วยนะครับคาแม็กตายตีไม่ตายวะ โอเคเพื่อนเราดังเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอซัดอิกงเต่ามาลนี่กย่อนออโอ้ยดันอยู่นั่นเนี่ย <c oughs> เออไม่ต้องตีแม่มัน,นละแล้วบวกกับผมกะเจ้าตัวกาเบียสไม่ใช่ตัวเวทด้วยนะครับถ้าตัวเวทจะโอ้โหแล้วดูก็ผมจะดังได้ขอเพื่อนเออแล้วแหละสวยมึวก็จะดังไม่ได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวดังแข่งกับ เจ้าตัวแอปโซเลยครับมันพยายามจะดังอยู่โอเคเดี๋ยวฝั่งเราดังแข่งเลยนะครับก็มาดูกันซิว่าเธอกับฉันใครจะแน่วกันนะครับตอนนี้ก็ดูเลือดเจ้ายาไวไปเนัะโอเ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดังนันไหมเนี่ยขออนุญาตดังฮะฟูใส่แมมเลยแล้วกันไหนๆก็จะหมดเวลาละมาดิมาดิาดเออหมดเวลาซะก่อนอ่าตอนนี้ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะเท่ากับชนะสี่ตาติดนะเลิศสุดๆนะครับสำหรับเจ้าตัว บุลเลต์พันนะครับเอ่อฮัซัมของเรานะครับน้องที่ขอโซเบตก็ดูไว้นะครับเผื่ออยากจะซื้อฮั s ซัมมากกว่าโซเบตนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับตอนนี้ผมไม่ได้ MVP บ่ะโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับจะได้มีคนเข้ามาดูเยอะๆโอเควันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ